สื่อการสอนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล ชั้นปีที่2 โรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงแสน สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงแสน คุณครูประจำชั้นอนุบาล ชั้นปีที่2 คุณครูอมรรัตน์ สหงทอง ครูเมย์ คุณครูพันนารายณ์ ผิวงาม ครูยีน เด็กๆ คะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยข้าวมหัศจรรย์กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องข้าว เรามาฟังเพลงก่อนนะคะ เด็กๆ ดูสิคะว่าในเนื้อเพลงมีข้าวอะไรบ้าง ไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
หลังจากที่เด็กๆฟังเพลงข้าวกันมาแล้ว เด็กๆรู้จักข้าวกี่ชนิดกันแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องข้าวเพิ่มเติมกันเลยดีกว่า เรามาเรียนรู้เรื่องแรกกันเลยนะคะ ชนิดของข้าว ชนิดของข้าว ข้าวสาร ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเปลือก ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ ข้าวโพด เรื่องที่2นะคะ รูปร่างลักษณะของต้นข้าว เด็กๆคะ เรามารู้จักต้นข้าวกันนะคะ ใบธงข้าวใบสุดท้ายอยู่ติดกับรวงข้าว ใบข้าว มีเส้นใบขนานเพราะข้าวเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว รวงข้าว ส่วนช่อดอกของข้าว ลำต้นแบ่งเป็นป้องๆ ความยาวของป้องแตกต่างไปตามพันธุ์ ข้อป้องมีเขี้ยวใบและเยื่อกันน้ำฝน ซึ่งเป็นลักษณะของข้าวที่ต่างจากหญ้า หน่อเป็นต้นที่แตกออกจากต้นหลัก บางหน่ออาจไม่มีรวง รากฝอยช่วยยึดลำต้นและดูดธาตุอาหารและน้ำจากดิน เรามาเรียนรู้ขั้นตอนการปลูกข้าวกันนะคะ ขั้นตอนการปลูกข้าวในล้อยางนะคะ เริ่มจากการใช้มีดกรีดล้อยาง โดยใช้มีดกรีดด้านเว้าข้างในของล้อยาง ข้างบน แล้วกรีดมีดที่มุมล้อด้านนอกของด้านบนล้อยาง ล้อยางที่กรีดแล้วจะถูกเปิดกว้างหนึ่งด้านเพื่อให้ใส่ดินลงไปได้ นำปูนผสมกับทรายหยาบเทลงไปบริเวณที่เห็นระดับของดิน โดยให้สูงจากขอบแก้มยาง1 นิ้ว เมื่อปูนแห้งใช้น้ำยากันซึมผสมกับปูนฉาบลงไปอีก2 ครั้ง เมื่อแห้งแล้วใส่ดินที่เตรียมลงไปสัก3 บุ้งกีเททับด้วยมูลวัวอีก1 กระสอบเล็ก จากนั้นใส่ดินลงไปให้เต็ม แล้วใส่น้ำลงไปในนาล้อยาง แช่ทิ้งไว้ 2-3 วัน ดินก็จะยุบลงไปเหลือพื้นที่ใส่น้ำได้พอดี เรามาลงมือดำกล้าข้าวในนาล้อยางนะคะ ดำกล้าให้ขอบนอกสุดชิดขอบยาง ให้แต่ละกอห่างกัน 6 นิ้วหรือ 15 เซน วงล้อยาง 10 ล้อ 1 ล้อสามารถดำกล้าได้ประมาณ 10-12 กอ การดูแลนาข้าวล้อยางนะคะ หลังจากดำนาไป 7 วัน ให้เติมน้ำ 1 ครั้ง โดยรักษาระดับน้ำไว้ให้ได้ปริมาณ 3 นิ้ว เมื่อข้าวเริ่มตั้งท้อง ให้ไล่น้ำ 3 วันต่อครั้ง พอข้าวเริ่มออกรวง จึงหยุดให้น้ำ รอดูจนกว่าน้ำจะแห้งลงไป เมื่อน้ำแห้ง ข้าวจะสุกพร้อมเก็บเกี่ยวพอดี เรามาเรียนรู้ประโยชน์ของข้าวกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าข้าวแต่ละชนิดมีประโยชน์อย่างไร 1. ข้าวหอมมะลิ มีคาร์โบไฮเดรต มีโปรตีน มีวิตามิน B1 และ B2 2. ข้าวกล้อง มีโปรตีนและใยอาหารมาก ช่วยลดปัญหาท้องผูก และมีไนอาซีน ช่วยบำรุงระบบประสาทและผิวหนัง 3. ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีเส้นใยสูง ช่วยระบบขับถ่าย และช่วยควบคุมน้ำหนักได้ 4. ข้าวกล้องงอก มีสารกาบา ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง มีสารต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินอ ีช่วยบำรุงผิวพรรณ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าข้าวมีประโยชน์เยอะแยะเลย การดูแลและการเก็บรักษาข้าว การเก็บรักษาข้าวเปลือก การเก็บรักษาข้าวเปลือกในการเก็บรักษาข้าวหลังจากตากเมล็ดข้าวจนแห้งประมาณ 3-4 แดด เกษตรกรจะเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางเพื่อไว้บริโภคหรือแบ่งขาย และอีกส่วนหนึ่งจะแบ่งไว้ทำพันธุ์ โดยการเก็บรักษาให้ข้าวนั้นมีคุณภาพ ไม่สูญเสียความงอก ควรเก็บไว้ในยุ้งฉางที่ดี ทำด้วยไม้ยกสูง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อจะได้ระบายความชื้นและความร้อนออกไปจากยุ้งข้าว การเก็บรักษาข้าวสาร การเก็บรักษาข้าวสาร ในส่วนของการเก็บรักษาข้าวสาร เราควรเก็บไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด เก็บในสภาพไร้อากาศ มีการควบคุมอุณหภูมิเพียงอย่างเดียว การรักษาคุณภาพได้นานที่สุด เป็นการเก็บรักษาธรรมชาติ ไม่ต้องใช้สารเคมี เด็กๆมาฟังนิทานกันนะคะ ดูสิคะว่าคุณครูเอานิทานเรื่องอะไรมาให้เด็กๆดู แล้วในนิทานมีตัวละครอะไรบ้าง
มะลิทานข้าวให้หมดสิจ๊ะลูก หนูกินขนมอิ่มแล้วค่ะแม่ มะลิรู้ไหมกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนั้นลำบากขนาดไหน มันลำบากยังไงคะแม่
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะพาหนูไปอยู่กับคุณยายนะลูก มะลิจะได้รู้ว่ามันลำบากยังไง
แล้วบ้านยายอยู่ที่ไหนล่ะคะพ่อ
อยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวพรุ่งนี้มะลิก็รู้
สวัสดีค่ะคุณยาย มาไกลๆเหนื่อยไหมลูก ไม่เหนื่อยค่ะ เอ๊ะ คุณยายคะ คุณลุงคุณป้า พี่ฟ้าพี่ฝนทำอะไรอยู่คะ อ๋อ ลุงกับป้ากำลังเตรียมดินเพื่อปลูกข้าวอยู่จ้า และหนูไปช่วยพี่ฟ้าพี่ฝนเก็บหญ้าได้ไหมคะ งั้นหนูต้องเอาของไปเก็บก่อนนะลูก ค่ะ ยาย มะลิมาพักก่อนก็ได้นะ เป็นอย่างไรบ้างล่ะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยมากเลยค่ะยาย นี่แค่ขั้นตอนการเตรียมดินเท่านั้นนะ นอกจากนี้ยังมีขั้นตอนอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะ อะไรบ้างคะยาย ชาวนาต้องเอาเม็ดข้าวไปหว่าน เรียกว่าการตกกล้า โดยนำข้าวเปลือกไปหว่านในแปลงเพาะกล้า เพื่อให้ได้ต้นกล้าที่แข็งแรง เมื่อต้นกล้าหรือต้นข้าวที่เพาะไว้โตพอเหมาะ ก็จะถอนขึ้นมาและแยกไว้เป็นมัดๆ แล้วนำต้นกล้ามาปักดำจำนวน 3-5 ต้นต่อกอ ให้แต่ละกอห่างเท่าๆกัน และปลูกเรียงไปเป็นแถวในพื้นนา จากนั้นก็คอยดูแลต้นข้าวให้งดงาม คอยถอนหญ้าที่แฝงตัวขึ้นกับต้นข้าว และคอยป้องกันข้าวจากโรคข้าว รวมทั้งแมลงและสัตว์อื่นที่จะกัดกินต้นข้าว เมื่อต้นข้าวออกรวง ต้องรอให้เมล็ดแก่จนกลายเป็นสีทอง ชาวนาจึงเริ่มเก็บเกี่ยว หลังจากนวดข้าวแล้ว ก็จะตากเมล็ดข้าวเปลือกเพื่อลดความชื้น ก่อนนำไปกระเทาะเปลือกออก ที่เรียกว่าการสีข้าว อ๋อหอ เห็นไหมว่ากว่าจะได้ข้าวสารแต่ละเมล็ด ชาวนาต้องทำนาด้วยความเหน็ดเหนื่อย พวกเราจึงอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของข้าว ไม่กินข้าวเหลือ เพราะยังมีคนอีกมากมายที่อดอยากไม่มีข้าวจะกิน มะลิเองก็ต้องเห็นคุณค่าของข้าวอย่างที่ยายบอกนะลูก ค่ะคุณยาย หนูไม่คิดเลยว่ากว่าจะได้ข้าวมาหุงกิน ต้องผ่านขั้นตอนมากมาย และยากลำบากขนาดนี้ ต่อไปนี้มะลิจะกินข้าวให้หมดจานไม่ให้เหลือเลยค่ะ และพรุ่งนี้มะลิจะช่วยดำนาด้วยนะคะคุณยาย ได้จ้ะลูก
ข้าวเพียงหนึ่งเม็ดที่ได้มามิใช่ง่ายๆหนึ่งเม็ดเลี้ยงกายให้เราสบาย
จับแบบนี้นะมะลิ และปักลงไปแน่นๆ
แต่เล็กจนโต
ค่ะ พี่ฟ้า
บุญคุณชาวนา
น่าเสียดายเนาะ พรุ่งนี้มะลิก็กลับบ้านแล้ว ใช่แล้ว พี่คงคิดถึงมะลิแย่เลย ปิดเทอมคราวหน้ามะลิมาอีกนะลูก ค่ะมะลิกลับมาอีกแน่นอน อยู่ที่นี่สนุกมากเลยค่ะ อ้าว ทานข้าวกันได้แล้วลูก กินเยอะๆนะลูก ป้าตั้งใจทำสุดฝีมือเลย
มะลิรีบเข้านอนนะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า
ค่ะ พ่อ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทุกคนออกมาเล่าประสบการณ์ในช่วงปิดเทอมค่ะ เริ่มจากมะลิเลยค่ะ
ค่ะ ในช่วงปิดเทอมมะลิได้ไปบ้านคุณยายที่ต่างจังหวัด มะลิได้ช่วยคุณยายทำนา ซึ่งมะลิไม่คิดเลยว่าการทำนาจะยากและต้องใช้ความอดทนสูง กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ด มีขั้นตอนมากมาย เช่น การดำนา เกี่ยวข้าว นวดข้าว เป็นต้น เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า กว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดนั้น มันยากลำบากจริงๆเลยเนาะ งั้นวันนี้เรามากินข้าวให้หมดจานกันนะ โอเค
อุ่นและหอมข้าวเอ่ยเราจะกินให้หมดจาน เติมแรงพลังงาน ให้สมองได้โผบิน จะขยันเล่าเรียน เพื่อแทนคุณแผ่นดิน เพื่อแผ่ไปทั่วทิน เป็นคนดีตลอดไป